ต้มหอยพี่น้องกำลังพดเลย นี่ นี่ พลิกไปพลิกมาเนาะพลิกลงนี่ดีกว่าให้มันสุกไวๆนี่
เป้าจัดการแล้วบาดนี้
ข้าวครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับน้องครับ เอาข้าวมาให้กิน
โอ้ย ต้มไก่ยังบ่สุกลูก เปียกางามๆเลยพี่น้อง นี่ เหมือนงูเลยอะ พี่น้องนงน้อยกับโตเกียวนะลกก้าน้ำกันแล้วเป็นงูหัวใจแบบนี้เลย <laughs> งงมาก จังว่าฮักว่าแพงกันส่ำใดก็เบิ่งเอาพี่น้อง แซ่บไหมแซ่บไหม เบาเป่าเพิ่นกินอัน ชาเขียวพี่น้องสิดีดเบิดมือแท้ๆมื้อนี้ ท่านเป่า
มาเด้อพี่น้องเด้อลกกาเด้อ ส่วนสองมือนี่แหละยังบ่มีไผมา โอ้ยจะแม่นคักจะแม่นคักพี่น้องเบิ่ง กา คักคักคักอีหลีนี่ต้นใหญ่ขนาดเลย พอดีดำดำกะคักลกกะคัก
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นจากลกกาเนาะเฮาก็สิมาเฮ็ดต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องกินข้าวเที่ยง แล้วก็สิลงดำนาต่ออีกพี่น้อง นี่ใบมะขาม อ่อน พี่น้องอ่อนสุดแล้วยามนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิฮูดซะนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งไก่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าบ่อยากให้อัน ตะกี้เฮาเลี้ยงไก่กินเอง พี่น้องฆ่าเวลาที่เฮาสิต้มเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้ฆ่าแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่า บ่อยากให้ฆ่าปานใดเนาะพี่น้อง จะได้ไม่สร้างบาปกรรมว่าซั่นเฮาก็เลยซื้อเอานี่ ไก่ที่เราซื้อมาเดี๋ยวจับให้เบิ่ง นี่ มีเครื่องในพร้อมเด้อพี่น้องครบเบิดเลย นี่ พอดีกินส่ำนี้นะพี่น้องครอบครัวเฮา ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งแสนกีบพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิมาเบิ่งน้ำเฮาพดแล้ว เอาไก่ลงไปเลยพี่น้องนี่ นี่ แล้วก็หัวฉิงไคร้ใบมะขามอ่อนลงไปเลย แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ แป้งนัว ปลาแดกนิดนึงพี่น้อง สดน้ำสดน้ำยามเที่ยง ต้มแล้วเฮาก็สิซั่วได้พี่น้อง ซั่วใส่ข้าวคั่วมะเขือผักหอมเนาะ ใส่ปลาร้านิดนึง เราสิบ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง นี่ ตามด้วยข่าอ่อนพี่น้อง นี่ ซอยลงไปเลย กินเลยได้พี่น้องข่าอ่อนเวลาเราต้มแล้วนะ มันอร่อย มีประโยชน์ด้วย ใส่ลงไปเลย ว้าว หม้อพดคักขนาดเลยพี่น้อง ต้มไก่ใส่ใบมะขามเฮาเป็นตาแซ่บขนาด พลิกไปพลิกมาเนาะ พลิกลงนี่ดีกว่าให้มันสุกไวๆ นี่ หอมหอม หอมข่าหัวสิงไข่ มื้อนี้บ่ได้มีแต่ต้มไก่เด้อพี่น้อง เฮาสิต้มหอยหอมนำนี่ ต้มหอยหอมใส่ใบมะขามคือกันจ้ำแจ่วส้มพี่น้อง แนวกินเที่ยงมื้อนี้เนาะ โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง คือสิมีแฮงดำนามื้อแลงเนาะ
พี่น้อง
จานโฟม
เป่าเพิ่นครับจานมาเพิ่นหิวข้าวบ่จักนี่
หิวข้าวครับ ยังบ่ได้กินข้าวเลยครับน้องครับ เอาข้าวมาให้กิน
โอ้ย ต้มไก่ยังบ่สุกลูก
เออน้องเอาไว้ใส่น้ำต้มไก่อยู่
เอาต้มไก่จักหน่อยกันเด้อ โอเคลูก โอเค โอเค ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว
หอยอยู่หลุมอะไรแม่เอาเห็ดอะ
รอจักหน่อยเด้อลูกค้าเด้อ โอ้ย
มามาพี่น้อง บาดนี้ต้มไก่แล้วเรียบร้อย เฮาก็สิมาต้มหอยต่อเลย นี่ หอยหอม แล้วก็มีหอยเดือตัวหนึ่ง นี่ ต้มลงไปเลย
หอยเลือกต้มเหี่ยวมัน อ๋อมันกิน
ต้มหอยพี่น้อง กำลังพดเลย ตัดมาที่ต้มไก่ของเราพี่น้องนี่ สุกเรียบร้อย พอดีแซ่บเลยไก่อ่อนพี่น้องนี่ แซ่บๆรสมื้อนี้ซัวไก่ สดน้ำมันฮ้อน สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง ต้มหอยหอม ตักใส่ถ้วยเลย
เรียบร้อยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องต้มหอยเนาะต้มหอยจ้ำกับแจ่วผงใส่มะนาวแล้วก็โตเกียวสิมาจีกไก่เป็นชิ้นๆเลย ไก่ฉีกเพิ่นว่าเนาะ
จีแล้วก็ซัวใส่ผักหอมพี่น้อง
เนื้อไก่ฉีกแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่น ไก่อ่อนนุ่มๆเลย
ใส่ผักหอม ฝูงบินต่ำสิหลายแน่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะ
โอ้ยนี่ตุยตุยเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่หอยหอมนี่เป็น
ปาโต
ป๊า
ตาแซ่บขนาดเลยนี่นี่นี่
โพดโพดแต่มันตุ้ยคัก
เอาเอาเอาจิ้ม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 น้ำจิ้มแม่
จ้ำแจ่ว
ให้แม่ซิม
แซ่บเลย
อืม จะแซ่บ
หอมบ่แม่
หอม
บ่ฮัดบ่
อืม
สบายดี
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องซั่วไก่ แล้วก็ต้มหอยหอม
ว้าว สุดยอดเลยต้มหอยหอมพี่น้องเลย
อัดไปเนาะ
อ๋อสัวไก่เน้นๆเลยพี่น้อง
โปรตีนนะนี่พี่น้องเนื้อไก่ ไก่บ้าน
ตักใส่ถ้วยสดเลย
ยก ยกไก่เขาเกือบประตูความทุกทีข้าวนะ
หิวข้าวแห้งบ่แม่หวานนี่เมื่อยดำหน้าบ่เด้
ผลิตติดรถเกือบสิบริกินสัวไก่ก็ได้บัดนะ
อืม
จำเจียวก่อน
ตุ้ยอหลี
อืมขังหลายมือยังตุ้ยเนาะ
หอยหอม แม่น
อืม
มาเด้อพี่น้องเอฟซีไทยซีลาวที่ต่างประเทศ กินข้าวง่ายนะไม่ว่าเด้อต้มหอยชั่วไก่
อืม
ตัวน่องตัว
ยับยับ
อืม
เอียวเฮ็ด
จะเป็นคัก
พี่น้อง
หอมมาก
ป้าบ่ต้องใส่ไม้เลย พี่น้อง
แม่น
นี่
ยิ้มง่ายที่สุดก็คือหอยหอมแต่ทุกว่า ที่มันออกเบิด
คักขนาด อืม
ชั่วไก่ก็แซ่บแซ่บ
อืม อืม
บ่ฮัดจังหน่อยเลย
แม่ใช้ถ้วยตักให้นี่
แซ่บหน่อย
อืม
เบิ้ง
บ่ฮัดเลย
อืม
ของของแม่สิบตายกินมัน
แม่น ไว้โชว์ตัวนี้
บอกจะถูกจ้าไหน
พาสุดยอด
แจ่วส้ม
หอยหอมจะไม่แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ แม่ใส่บักนาวอีกบ่พอดีบ่ เจียวสุ่ม
ใช่อีก
ใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
เสียดายวันพุธกินนี่สะทุกบ่ได้ไปตลาดแกงแฮด
อู้ตาย
ไปบางทีได้หอยหอม
ฝนตกไปได้
อืม
หอยหอมกำลังออกพี่น้องช่วงนี้
อืม
กำลังออกหรือกำลังสิเบิด
เพิ่นว่ากำลังสิออก
มาออก
บ่เออ
น้ำผุน
เริ่มออก
ฝนตกมาได้แล้วมันออกแล้วได้
อยู่ป่าหน่อไม้พี่น้อง
มันจะกินที่สาเฮาเนาะ
อืม
จักสดบ่สดพี่น้องบ่ต้องใส่
อือ
น้อง
ไม้เลย
หือ
น้อยโซ อันนี้ต้มก้อนหมูอยู่บ่ตัว
น้ำเดียว
เอ้าคุณบ่ต้มก้อนหมูมันน้อยใหญ่
ออกบัดออกออกบัดเดือนแปดเลย ตรงพร้อม
ซุกเลยแล้ว
บ่
ทุกไปแล้ว
อืมหอยเดือ
อุ้ยพี่น้องหอยอันนี้นะสุดยอดความตุ้ยอ่ะคักแต่ว่าขม
แหงตุ้ย
เอาตามหลังค่ะตัวนี้
อืม
แม่มากินบ่ขมขม
กิน
อืม
โอ้พี่น้อง สุดยอดเลย ตุ้ยแห้ง
กินน้ำน้อยได้หอยขม
กินหลายหน่วยยันเบื่อบ่
เมื่อยันเบื่อ
ขม
มันขม
เติมพลัง
จ้ำ เจียวส้มแซ่บ
ชมแซ่บๆเลย
เวลาดำนาจะบ่เมื่อย
อืม
น้อยถ้วยค่ะ บ่วงกับบ่มีกับบ่ปากน้องน้อยกันเลยพี่น้องเลย
มักหอยหอมเด้
อืมพี่น้องแซ่บ
มือแตกพี่น้องบางดำดำนานี่แซ่บแซ่บ
กินสองคำพี่น้อง
ก็จับบางนาวแซ่บเลย
อืม
แช่ไว้หลายๆมื้อเด้อพี่น้องมันจะบ่ฮัด
หอมที่ว่ามันกินหางไม้หางตอก
อืม
มันไม่ได้กินสม
หอยหอมอยู่ดง
มันเลือไปตามใบไม้ ตอนข่ากินเลย อืม
ข้ากับข้าอ่อนเจ๊บ ข้าด้วยบ่วงเด้อแล้วไม่ขี้ลงบ่วงเด้อ
แม่ซ้อนกลาง
อืม ตักเสร็จเนาะ
อืม
ตอนนั้นพี่น้อง บอกแม่ว่าว่าแม่ซ้อนกลางเด้อว่ะซ้อนกลางมา เอามาว่า
ว่าแม่ที่ตักให้
คือก็เจ้าอันคลิปตลกกันเลยพี่น้อง ใช้ช้อนกลาง
เนื้อไก่นะ ให้แม่กิน
เนื้อไก่ฉีก
หนังไก่
เผ็ดเลยเผ็ดเนาะ
อืม กินไก่ลายกับพิษบ่แม่ช่วงนี้
อืมใครมาแล้ว
บ่ได้พิษอ่ะ
ไก่บริมันไหมเอ่ย
อืม
กินได้หรอก
ได้จ้ะ
ไก่ธรรมชาติไก่บ้าน
ไข่หลายแล้วนะมันเนาะหัวเนาะ
อืม
อืมพี่น้องกินสองคำเลยได้ค่ะทุก คำเดียวมันใหญ่โพด
ฮึดสู้
ประหยัดประหยัดมันหน่อยมันนี่
ฮึดสู้พี่น้องเอ้ยประมาณมื้ออื่นกันแล้วแหล้วเนาะ ดำนา
โอ้โห
ใครเนี่ยตะกร้าผลโลกง่ายพี่น้อง
แม่น กะงาม
ให้หนึ่งครึ่งวันพี่น้องคันเฮาลกกาปะไว้ได้
ครับ
คันเฮามีกา ได้อยู่ให้หนึ่งครึ่งวัน คันบ่มีกานี่กะ
ปลากระลกง่ายง่ายง่าย
ง่ายหญ้าก็บ่มีไม่ว่าผ้าตกแต่เก้าเลยโอ้ยหญ้าบักหลายๆอันกาบกเพิ่นน่ะ
ลูกชายได้ตก
เช้าแล้วบาดนี้พี่น้องอะ
<laughs>
กาบกกาเบกลาบแล้ว
ตกตามีน้ำเลยเนาะ
อืมตกตามแม่น้ำ
กาน้ำเนี่ยงาม
มอบ ลกง่ายง่าย แบบว่าง่ายกว่าปีแต่เก้าหลายนะเออ
อืม
ปุ้ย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 ได้กาไว
มาแล้วพี่น้องบอกอ้ายเพิ่นลกกาให้เบิ่งได้มานี่ เพิ่นว่าโอ้ยมื้ออื่นนี่ ดำคักๆโลดเพิ่นว่า
ดำแป๊บเดียว
อืมดำแป๊บเดียวเพิ่นว่า
เที่ยงให้ใหญ่นะ
อืมน้าไอ้เกียงแล้วเหรอบ่
แล้วล่ะ
โอ้ ไอ้เกียงเพิ่นโทรมาบอกว่าหน้าเพิ่นแล้วเลยได้พี่น้องเอ้ย นี่เป่าเป่ากับมาหาบ่อ้ายพี่น้อง บ่อ้ายลกกา
ลกกาไว้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
มาตามหลัง เอาคุณเราก็ดำสองพ่อเมียเราเลยไปซอยแล้วก่อน
ลกง่ายเนาะอายเนาะ พุ่นทางผู้ง่าย
ขาดบ่
ทางนี้อยากขาดหน่อยหนึ่ง
โอ้ดำงามเนาะ
อยู่แล้ว <laughs> กางามพี่น้องเอ้ยได้ดำงาม ไปไปไป
ก็ทางที่ดำลกง่าย
อืม เป่า
ลกง่ายนะ
เป่า
เออเดี๋ยวให้คนหนึ่งมาลกออกตอนแรก
เราสิมาซอยบ่
มาเดี๋ยวเช้า
มื้ออื่นเช้าจังมาซะเนาะ
ดำดำสองหาง
ไอเกียงกับเมียเพิ่นสิมาซอยพี่น้อง
เออดำซอยเราแล้ว
อืม
ของเรากับหวานหวานแล้วมันนี่มันออกเดี๋ยวก็จะไป
ไถดำใหม่บ่ เพิ่นหว่านข้าวบ่ออกแล้วเพิ่นไถดำใหม่พี่น้องเอ้ย ข้าวน่าจะเน่าเนาะ กองไว้กองไว้
เหลือบอกกาว
เหลือ แต่ว่าเราสิเอาไว้แซม อืมเอาไว้แซม กางามครับพี่น้องเอ้ยนี่
โตเกียวเพิ่นลกบ่อนงามขนาดเลยพี่น้องนี่ จนเพียงหัวเข่า
กระดอกกระเดียกระดอกกระเดียผู้ ผู้
ยอด
เข่าอีก
แต่ว่าแถวนี้บ่ค่อยมีน้ำปานใดเนาะ
มันแห้งดิเขาดูดใส่
เพิ่นกลืนน้ำ
แม่น สวยมากผู้ยาวกว่าอันศอกอีก สวยเกิน
ดำ
ดำกลางคืนเลยสบาย บ่ฮ้อน
กันดำไว้เลย
ดำไว้ละ
เออ
ลูกตาก็ไว้ดำก็ไว้
ปับปับปับ ไปเฮียนนั่นดำนะเขาอยู่คนหนึ่ง
เฮียนดำเก่งไว้
เขาไว้เลย มันเฮ็ดไว้นะเขา
ไอ้เกียงสอนเนาะ ไอ้เกียงแห่งไวแล้วเนาะ
ก็ธรรมดา
ธรรมดา
ดำไว้หรือดำห่างอะไร
ก็บ่ฮ้างแล้วแต่มัก ดำพอไว้อยู่
พอได้
นี่แป๊บเดียว ของเราให้ใหญ่กว่านี้
ไห่ใหญ่นี่มีจักไห่
ของเราฮะ
อืม
โอ้เกือบสิบเก้าให้เลยมั้ง
ปัดโถ
หากว่าเราว่านเอาแล้วแบบตัวให้มันบ่ออกนะเราเลย
อ๋อ
ถ้าถามเราอีกได้ประมาณมา ที่บอกฮะหน้าสองให้สามให้แล้วเลยไปซ้ำให้เราเราไปกลับมาที่
อืม
เลยซ้ำหาแล้วว่ากันเที่ยงนี่แหละ ใครทำมันดินทรายเนาะ
ดินทราย
ว่างไง พักผ่อนรถ <laughs> มาตามหลังสิลกดอก
มาเบิ่ง skill การลกกาของไอ้เกียง ลกไวพี่น้อง
ให้เมียเป็นน้ำมันเนาะเราเมื่อยเนาะ
มือจะหันมาดำต่อ
แน่บางให้น้อยคือเราดำให้ใหญ่มากเลยว่า เนาะ
บอกเลยเนาะ
ตัวหน่อย
นอกไปเลยนะ
สามแล้ว
ตัดหน้าเฮาเรียนจักให้ได้ให้หนึ่งเจ้าไอเกียง ใหญ่กว่านี้วะ
ให้เดียว
ให้ ให้ธรรมดานะให้เดียวสักนิดให้ตัวให้ดำรถรถไฟเนาะ
หน้าเฮายังถือว่าธรรมดาบ่นี้เนาะ
ตัวให้ใหญ่มาโตให้ตอนนี้ทำให้
ก็ถือว่าน้อยนะ
มันไม่ชื่อให้นะใหญ่นะมันก็ธรรมดา
เราดำไว้เรารู้หันเราที
บ่ไหวนะ
ไอเกียงกับลูกค้าไหวขนาด
ไวแฮง
ว่ามาเป้างงว่าไผมาส่องหน้าค่ะแก เป้ามาเร็วมาเร็ว
เป่าดมเบิ่งก่อน
ไอไปซอยไอเกียงไอเกียงเพิ่นก็เลยมาซอยเฮาบัดนี้พี่น้องซ้ำท้ายเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กันสองกันแล้ว
ซ้ำท้าย
เป่า
ซ้ำท้ายนา
เป่าไป
เป้าเป็นหยัง
เป่าจัดการแล้วบาดนี้
ปะปะปะ ทำมันเป็นหน้าที่แบบนี้
เลยเยอะ ขนาดมันเป็นเลย เจ้าเจ้านี่ฮะ เจ้าจีนะ โลก
ลกตา
ตอกมาแน่เอาตอกมาแน่
เทื่อหนึ่งสองเทื่อมันก็แน่นอน
หรืองามงามเลย งามที่สุด
ได้
ใหญ่งามที่สุดเอาใหญ่
แกบลง
พักให้ใหญ่
ไม่ใช่นะ
ปรุงไปแต่ละปี มันมีแกะมีอย่างเงี้ยมาใส่ไปแต่ละปี
แกบลง
ไว้ให้ง่ายนาแต่เ
เนาะ
เดี๋ยวหน่อยหลังดำน้อยคนบ่คือได้
ดำคนเดียวนี่มัน
เขาลงมาอยู่
เนี่ยมันเนี่ยมันค่อย น้องเนี่ย ไหวเหนื่อย ดำบ่ปานใดดอก